พระปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานมากราบคารวะมาขอพรจากองค์ปู่ขอให้ปู่โปรดภัยลูกหลานสุผู้สุคนให้มีสุขมีลาภได้เฮ็ดได้สร้างสืบต่อไปนิมนต์ปู่
เออ โถกันแล้วไป
แล้วแล้วครับแล้วแล้วครับปู่
ปูมาถ่าจะโดน
งือโมงือโมงปู่ตาปู่คือผะค้าปู่พุ่มปู่บุกคุมเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบาทเจ้าข้อว่ามันถือโถกันบ่แล้วข้ามบ่แล้วคือนั่งขาก็หนึ่งทางดอกบ่ได้เรื่องบ่รู้ได้
อา
ลุกขึ้นมา
<laughs>
คือตาได้คือได้ ผู้ละคนอยู่ในบอนบ่ท่านแล้วอยู่ บ่ท่านงือโมงอือพอค่ะคือเราเลยเติมหน้ากระดาษแล้วพอว่าค่ะ เอาแต่มือว่านหมายว่าค่ะ จะมันหนักมันค่ะเนาะ หนักน้ำเบรกน้ำเบิกหนักน้ำทองน้ำใสนั่นแหละพ่อ
1 4
บ่ชื่อกับบ่ได้ดูได้กินก็ได้ชื่อนั่นแหละพ่อได้ดูได้กินว่าค่ะ
ครับผม
ความหวังครั้งสุดท้ายพ่อว่าค่ะ มันบ่มีแนวคือต่อเด้อพอเขาดูเฮียนี่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็คือเขาโกงเงินว่าค่ะ ไปทำการทำงานคือพอเอ้ยเขาก็บ่ให้เงินให้เข้าจังมันทุกข์มันหนักบ่มีหอเงินคือเขาฐานกอกหมอง ก็ได้คือพ่อนี่ล่ะมาบอกเท่าละ17 18 17 18ก็นี่ล่ะ ก็ได้ดอดคือเขาเท่าละโล2 โลถึงจังคือล่ะพ่อว่าค่ะ ก็บ่ตายน้องอีพ่อนั่นล่ะ พ่อบักหำหน่อยไปคือ ก็ได้มาถึงกูเด้อเขาเท่าละโล2 โลให้พ่อบักหำหน่อยไปคือว่าค่ะ แต่ว่าไปเฮ็ดงานบ่เป็นท่าเขาโกงค่าแรงมันรู้เรื่อง
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างมือแต่แนวบีบบังคับกันเนาะลูกเนาะ ไปแรงโรคแรงรากกับเมื่อค่าน้ำมันคือลูกค้ากับบ่มืออีพอก็คือเฮ็ดกันแบบนางโกโจอยู่ เบิ่งแต่อีพออยู่กันคือแล้วว่ากัน อธิษฐานจิ ผ่านได้รู้ได้กินรู้ได้พอว่าท่านว่า ลูกรักกับพากันทุกข์กันยากเนาะลูกเนาะ
ครับผม
แต่ว่าอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันแล้วลูกเด้อให้มีใจ อันเป็นกุศลมือล่ะจังคือดูน้ำกันได้ คนต่างพ่อต่างแม่แฮต่างจิตต่างตน เออมันเป็นจังคือล่ะคือให้ได้ดังมกดังใจแต่ของมันเป็นไปบ่ได้เด้อ
ครับ
คือให้เขามาหักแต่ของผู้เดียวก็เป็นไปบ่ได้ คนเหมือนโลกเนาะลืมเนาะ
ครับผม
กับมือผู้หักผู้ทั้งผู้ดีผู้บ่ดี ผู้ตาเขผู้แขนขาดผู้ขาขาดผู้หูหนวกตาบอด คนเฮาหน้าติดตั้งเกิดมาไม่เหมือนกันเพียงแต่เป็นมนุษย์แต่มีจิตใจ จิตใจกับมือคือกันแต่แตกต่างกันคือความคิด คือปัญญามันบ่หลง
ครับ
นั่นล่ะเพราะฉะนั้น ผู้ลังคนกับตื้อเขา ตื้อเขาเปิ่งจังขันตื้อเขาเปิ่งจังคือแต่ไม่มองเห็นตัวเองบางคนก็เห็นแต่ของผู้อื่นบ่เห็นความคือร้ายกับของ เพราะฉะนั้น เอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเราเป็นเขา เราจะเป็นยังไงนะลูกเนาะ
ครับผม
จะไปโทษเขาเห็นเขาถูกเขาหนักได้เหลือจะง้ำจะไปดูถูกดูแค้นคนแล้วลูกเด้อ
ครับ
ไม่ลมขามได้คนลมขามบ่ได้ มันเป็นจังขัน ผู้ละคนเห็นเขาทุกข์เขาหนักมันเป็นจังขันตัวอื่นมันเป็นจังคือตัวมันได้ผัวหลายคนว่าขัน เบ้าไปเด้อว่าให้กันนะ เบ้าว่าเขาได้ผัวหลายคน อื้อน่ะหูจักบ่บักเชื้อเอง เอาผัวได้กระทึมเอาผัวได้กระทึมมันได้ผัว18คนแล้วว่าท่านบ่ขวางเขาน่ะแหม
ครับ
จ้า
ครับ
เจ้าของหูจักบ่ เลยหูจักบ่เจ้าของได้จักคน
ครับ
บ่ค้ำบ่งอนเจ้าของ ตีเขาว่าเขาได้ผัว18คนเจ้าของได้ผัวเช่าเก้าคนน่ะ
ครับ
ได้ผัวเช่าเก้าคนคนน่ะบ่เอามาเว้าดอกเด้ออีนั่งกองกอยความขี้ร้ายเจ้าของน่ะ
จ้า จ้าปู่
แต่ว่าตีคนตีคือ ว่าคืองามกับของมือนั่นน่ะ ว่าเขาจังสันจังคือบ่แต่มันทุกข์มันยากเถอะมันได้ผัว18คนแล้วว่าซั่นว่า แต่ว่างอนเจ้าของน่ะได้เช่าเก้า
<laughs>
ได้ผัว18แต่ว่างอนเจ้าของ29ติปู่
ของเจ้าของน่ะได้29คนได้ผัวนั่นน่ะ
ครับผม
แต่ว่าบ่เอามาเว้า เอาเรื่องผู้อื่นมาเว้า ทับถมผู้อื่นก็งั้นว่า
ครับ
เอาดีเข้าตัวเอาความชั่วใส่ผู้อื่นคนจังคือไม่น่าคบเด้อลูกเด้อ
จ้าปู่
ครับผม
คนแบบนี้ไม่น่าคบ ประจานคนอื่นแต่บอกคำบงงอนกับของ คนแบบนี้ ต่อไปก็เป็นแบบนี้คือแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
จากคุยกับคนนี้ต่อไป แล้วก็พิจใจกันแล้วก็คุยกับผู้หนึ่งประจานคนนี้ให้คนนี้ฟังประจานคนนี้ให้คนนี้ฟังคนแบบนั้นไม่ใช่คนดีนะลูกนะ
ครับผม
คนดีเขาจะไม่เป็นอย่างนั้น คนดีจะไม่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น แล้วก็รู้ พิจารณาเจ้าของว่าเจ้าของเป็นงั้นจังไรเป็นจังคือเป็นงั้นเขาจังไรว่า ความจริงคือความจริงนะลูกเด้อความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เอาได้เจ้าของไว้สักก่อน บางเชื่อบางชื่อถ้าเขาหูจักชื่อหลังโอ้ เหม็นปลาตัวเดียวเน่าครับก่อน มันเป็นจังค่ะ เพราะฉะนั้น ให้สังวรใจว่า ใครทำอะไรพ่อจะให้คติสั่งสอนใจนะลูกนะ
ครับผม
ผู้ใดให้จังไรใดจังขันแค่ดีได้ดีแค่ชั่วได้ชั่วแค่นั้นจบข่าว
ครับ
ไม่ได้ยากเลยชาติได้ดี
ครับ
การกระทำกับของนางหลักคือสอนตัวเองไม่ได้สอนคนอื่นนะสอนตัวเองนั่นแหละ เฮามักแบบไหนเฮาเว้าแล้วลูกเด้อเฮาเฮ็ดดีเฮาก็ได้ดีเฮาเฮ็ดชั่วเฮาก็ได้ชั่วเฮาคิดดี สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น เฮาทำอยู่คือพอผ้าคือผ้าสา ผ้าอีนางหลาเป็นสะพานบุญ ใครจะว่าอย่างไรก็ช่างนะลูกนะเอาหูทวนลมไปเลยเรามีหน้าที่จะช่างต่อไป รางวัลพ่อก็ให้ทุกคนไม่ใช่ไม่ให้ของแม่ครูพ่อก็ให้ใช่ไหม
ครับ
ของอีนางนักหอก็ให้ใช่ไหมพอมืออยู่มือกืมของอีนางกล่องก่อยของบักเสียเอกก็พอมืออยู่มือกืมของอีนางแตงโมของยืมก็พอมืออยู่มือกืม
ครับผม สาธุ สาธุปู่
กระเทศกระช่างไปเรื่อยๆใช้บุญคือกัน
ครับ
คือฟังความพอคือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นกับลูกกับร้านที่เป็นต่างประเทศต่างจังหวัดร้ายผู้ร้ายคนเนาะลูกเนาะ
ครับ
ร้ายคือเสียงเรียงน้ำใช้บุญองค์ปู่ชีพระขาวใช้บุญของปู่ตาใช้บุญปู่บุญคุ้มแล้วลูกเด้อ ที่ลูกร้านได้มาชักการะบูชาที่หอปู่ชีพระขาวเลขที่998เลขที่998บ่ได้ทำเพียงเรียนแบบพ้ายคือ998กับนั่นคือเก้า หอปู่ชีพระขาว998กายยูจังคือบ่ได้ง่ายไปใช้ด้วยระยืม
ครับผม
ขั้นมาหอปู่ชีพระขาว998ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะเลยติปู่
ว่ากระตรงทัตัวเขาไม่ได้ไปตั้งก็หม่องอื่นเลย
ครับ
ตั้งก็บ้านเลขที่998นะ
ครับ
มันเป็นจังค่ะ เพราะฉะนั้นลูกหลานจงพินิจพิจารณาแล้วลูกเด้อก่อนสิเฮ็ดอีหยังลงไปก่อนสิคิด ก่อนสิตัดสินใจให้คิดดีๆคำปากคำเบาของเฮาเป็นเจ้าเป็นนายแล้วลูกเด้อพูดผิดผิดไปตลอดชีวิตนะจะบอกให้ รับปากรับคำชิงชักคิด ขั้นรับปากรับคำกับมาเฮ็ดขั้นบ่ได้รับปากรับคำกับบ่เป็นหยัง ในเมื่อมาอ่อนวอนขอชิงชักคิดเพิ่นกับมือกิ่งแล้วลูกเด้อถ้าท่านไม่แน่จริง ท่านไม่สามารถจะมานั่งปฏิบัติให้ลูกหลานได้รับฟังนะลูกนะถ้ายานไม่ถึง ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาแล้วถึงอย่างรู้นะลูกถึงอย่างรู้นะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นลูกหลานอย่าประมาทโลกชาติประมาทคุณนะเด้อในเมื่อเฮาบ่ช้าท่าเฮากันรู้ไม่เป็นไรแต่อย่าพูดพร่ำทำเพลงอย่าไปเว้านักเลงใช่พอขั้นนักเลงใช่พออยู่คู่สาพอตีนหยันลงหัวจักทวนเด้
<chuckles>
กูดูคือกูคือหัวช้างปาชื่อว่าเด้
ครับผม
พ่อกสิตอบว่าพ่อบ่ได้ตั้งใจ มันขวางตีนพ่อยางไปไกลๆคู่ขาน่ะ
<chuckles>
เฮ็ดค่อยๆนั่งดอกหัวชักทวนผมจะอีนั่งหนักหน่อย แล้วร้องก็พอแล้ว เห็นพอรูปรอจังสิจะว่าถึงใจดีขึ้นหน้าตาเด้อ
อืม
คือบอกให้เด้อแหละเอ้ย
ครับปู่
เพราะฉะนั้นคือนึกพิจารณาตัวเองนะลูกเนาะ พ่อกระเดินเดินคือๆนั่นละเป็นร่มชมวิวบอกว่าเขาหูแรบ้ากูคือจักบาทก็น่าปฏิว่านะ ดูคือไม่อีหยังว่า กูคือว่าอยู่ในน้ำก็ถือว่าได้เนาะ อยู่ในน้ำแบบว่าได้ตั้งใจแม่บอกเสีย
ครับปู่
หัวสักลงน้ำเลยปู่
หัวชักชวนทันเลย
อืม
ตายว่าตายว่ารู้แล้วหัวลุกปอดลุกปอดอยู่เนาะ จังทันเลยอ้าวมืออะไรว่ามา อันนี้เอฟที่รวมบุญมานางอังคณาใช่ไหมลูกรวมบุญมามีครั้งหนึ่งแล้วก็มีครั้งสองมีครั้งสองก็มีครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งแปดครั้งเก้าครั้ง10มีไปเรื่อยๆพอถือว่าช้าชมทางบุญไปนะลูกเนาะ ขอให้อื้อนั่งละอังคณาให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานอายุวันนะสุขาภาระเจริญเจริญให้เงินไหลนองให้ทองไหลมานะลูกนะแต่มายาวๆเมื่อแรกได้อีก19
19
อันนี้เอฟซีผ่านทางช่องแตงโมมาแตงโม
<laughs> สิ
อีนางแตงโมลูกโตวาเด้อเมื่อนี้จะได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาถือว่าเป็นสะพานบุญให้ลูกให้ร้านได้มาร่วมสร้างนะลูกนะได้ชื่อได้เสียงมือ พอถืออวยพรให้ลูกให้ร้านมือโชคมือลาภมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเฮงๆแล้วก็รวยๆแต่อย่าลืมคลิปเก่าเด้อมือแรงเด้อ
19ติปู่
คลิปเก่า อันนี้ร่วมบุญมากชื่อว่าจันประภานะลูกเนาะ
เด็กหน่อยหัวซัก
ให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมางนะลูกเด้อเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าทั่วตาคือลูกร้านได้คือเดินทางไปนะลูกนะ
หมดแล้วค่ะ
มา คือเหมือนเรื่องมา มาทางนี้ก่อน
ค่ะค่ะปู
บาน
อืม
จากกะกำ
ปูตั้งอยู่บ้านเลขที่
เหมือนไงบาดาล จากบาดาลแท่นั้น
โอ
ก็บ่มีใคร
้ ปาดโธ่
ป้าคือว่าม่วนแท้
ปูก็เลยข้อดี
แค่เสียงแค่เสียงแค่เสียง
โอ้ยขนคิงลุกเลย
บัดนี้ ข้าคือขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา ว่านะโมทามตกบังโทคำเอาเงยไว้
โอ้เสียงปู่นี่ดีครับ
บ้วนน่ะว่าธรรมดาเด้ออีนั่งหลาว่าใกล้จะได้พอ
เออปูลูกข้อดีปูเดียว อืม
ผู้ขาคือใกล้คือไปอัดแผ่นแล้วได้
อืม
ผู้ขาคือไปร่ำถวายท้าวเวสสุวรรณ ม่วนนะ
ค่ะปู
อีนั่งหลารับม่วนม่วน
ค่ะ
เขาว่าจังเสือขอกราบคือตรงนี้ระลึกทันใด พระดันว่า ท้าวเวสสุวรรณนี่ไง ช่วยบันดลบันดาลว่าจังชื่อแหม
อืม
เคยได้ฟังไป
บ่จ้ะปู
ค่ะ โอ้พอรักพรชัยเรื่อง พรชัย อีนั่งหลาเสียงดีเนาะ ร่ำกับมวน แต่ว่าถูกพอบ่ได้
สู่ปู่ สู่ปู่บ่ได้ยิ้มว่า
ปูก็ได้
บ่ได้
เออยิ้มว่าสู่ปู่บ่ได้
เช่าแถวหลังที่ชาติ
ครับปู่ลูกคอดีกว่าแหม
โอ้ยก็ถูกพอบ่ได้ละเนาะยืม
ครับ
พอว่ามวนเนี่ยเอ้ยโนโอ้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  เอ้ยโนโอ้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 พอว่าเป็นได้
ลำผู้ไทยก็ได้ตัวปู่
โอ
อีนั่งหล่ะว่าบ่เป็นคือพอละ
้
ครับผม
ถ้าเบิ่งบ่เชื่อว่าบ่ม่วนคือพอดอก
ครับ
ว่าม่วนถ้าอ่อนแต่เขาจะน้ำตาไหลคนที่เรื่องแบบ
ปู่น่ะ
เว้ย
<laughs> โอ้
ถ้าลูกหลานอย่างนี้เสียงพอ จับใจทาบทาน
ครับผม
อีนั่งหล่ะว่าพอปะไปอัดแข่งกัน
เออ
โอ้ยาเถอะยาเถอะ ได้พอเถอะว่ากันเนาะ ฟังแต่เสียงพอกันคือก็ได้ให้พ่อไปอัดเพลงเถอะเนาะ
ครับผม
มันมามันแน่ จักบ่ ให้ลูกหลานได้ฟังก็คือให้ยืมชงไปให้เขาเบิ่งก็ได้หรอกเนาะยืมเนาะ
ครับผมครับผม
อันนี้คือว่านั่งอ่ะ ถ้าเขาพอ